สวัสดีครับสวัสดีเช่นเคยครับวันนี้ช่องพังสีไพรแฟมิลี่นะครับพามาดูเด็กๆเล่นน้ำนะครับ น้องมีนากับน้องจิมมี่นะครับกำลังลงเล่นน้ำกำลังตื่นน้ำกันนะครับ นอนแล้วครับ น้องมีนากับน้องจิมมี่นะครับ เล่นน้ำกันนะครับ น้องเล็กที่อยู่กับคุณยายนะครับ เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับ ตามภาษาเด็กๆนะครับ ดูครับ เห็นน้ำแล้วคึกใหญ่นะครับเด็กๆตามภาษาเด็กนะครับ เด็กๆเห็นน้ำก็สนุกสนานใหญ่นะครับ หมุนกันใหญ่นะครับ น้องมีนาก็ ประมาณ11 ปีนะครับจิมมี่ก็ประมาณ6 ปีนะครับ เล่นน้ำกันสนุกสนานใหญ่นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศสักวันนะครับ วันนี้ไม่ต้องพบกับคุณยายนะครับ มาดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะครับ ก็เล่นตามภาษาเด็กครับ อ้าวมันเลยทีนี้มันเลยจิมมี่ ทั้งจิมมี่ทั้งมีนานะครับ มันใหญ่สนุกใหญ่นะครับ นอนนะครับ มันใหญ่นะครับสองตัวนะครับสองเชือกเลยนะครับ มีนากับจิมมี่นะครับ สนุกใหญ่สนุกใหญ่ตามภาษาเด็กๆนะครับ เล่นใหญ่ วันนี้ไม่ต้องพบกับคุณยายสักวันนะครับ มาดูเด็กๆเล่นน้ำกัน ความน่ารักของเด็กๆกันนะครับ ว่าเขาจะน่ารักขนาดไหนนะครับ น่ารักขนาดไหนนะครับ เด็กๆเล่นน้ำกันนะครับ ดูมันใหญ่มันใหญ่สนุกใหญ่ มีนา11 ปีครับจิมมี่ประมาณ5-6 ปีนะครับ คึกกันใหญ่คึกกันใหญ่ครับเด็กๆตามภาษาเด็กๆครับเห็นน้ำไม่ได้ สนุกกันใหญ่คึกกันใหญ่ครับ พ่นน้ำใหญ่แล้วครับน้องจิมมี่ นั่นนั่นนั่นสนุกใหญ่ จิมมี่มันใหญ่ครับจิมมี่ คึกใหญ่ วันนี้ไม่ต้องพบวันนี้ไม่ได้พาคุณยายสีไพรมาด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้พาคุณยายสีไพรมาด้วยให้มาดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะครับ ที่อยู่กับ ยายสีไพรนะครับ อยู่ที่ แคมป์เดียวกันนะครับ ตามภาษาเด็กๆครับเล่นน้ำสนุกสนานกันใหญ่ คึกกันใหญ่ พอเห็นน้ำครับตามภาษาเด็กๆครับ คึกกันใหญ่คึกกันใหญ่ คึกกันใหญ่ครับเด็กๆหานอนลงไปนัด คึกใหญ่ครับจิมมี่คึกใหญ่จิมมี่ ดำแล้วครับ น้องเล็กของเรานะครับรูปหล่อของเราน้องจิมมี่ มีนาก็กลัวน้องหนีนะครับ หมุนกับน้องอยู่เล่นกับน้อง จิมมี่ไม่ฟังครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับเห็นน้องวิ่งก็จะวิ่งตามนะครับสนุกใจครับสนุกใจ ตามภาษาเด็กๆครับ สนุกใหญ่สนุกใหญ่ครับสนุกใหญ่ตามภาษาเด็กๆมันใหญ่มันใหญ่วิ่งแล้วครับดำแล้วครับเรียบร้อยมาดูความน่ารักของน้องจิมมี่นะครับ มีนาก็กลัวน้องหนีนะครับ วิ่งตามน้องใหญ่ มีนาก็กลัวน้องหนีนะครับ วิ่งคอยตามน้องนะครับพี่ตกใจครับมีนา แต่ว่าจิมมี่ไม่เป็นไรครับจิมมี่ตัวผู้ครับชอบเล่นครับชอบสนุกสนาน ก็ดูเป็นน่านสนุกกันใหญ่มันใหญ่ครับมันใหญ่ ครับนั่นดำไปแล้วครับหายไปแล้วหนึ่งตัว มีนาก็กลัวน้องหนีนะครับคอยประคองน้องไว้นะครับ พี่ตกใจครับมีนา สนุกกันใหญ่ครับสนุกกันใหญ่ สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่ คอยดูนะครับจะขึ้นให้หรือเปล่าทีนี้ได้พอได้เล่นน้ำนะครับ แต่พอได้เล่นน้ำไม่รู้จะขึ้นให้หรือเปล่านะครับ อยู่แคมป์เดียวกันนะครับกับคุณยายนะครับคุณยายสีไพรกับน้อง สองเชือกนี้อยู่แคมป์เดียวกันนะครับ สนุกกันใหญ่ครับมันกันใหญ่ นอนแล้วครับ ถูใหญ่ครับถูใหญ่มันใหญ่น้องเล็กนะ จิมมี่ก็ประมาณ 4-5 ปีครับ มีนาก็ประมาณ 10-11 ปีนะครับ ดำแล้วครับดำใหญ่มุดใหญ่สนุกใหญ่นั่น ตามภาษาเด็กๆครับ นั่นมันดำใหญ่ มันใหญ่มันใหญ่สนุกใหญ่นะครับ นานๆได้มาเล่นน้ำสักทีนะครับเมื่อก่อนมีนักท่องเที่ยวนะครับน้องสองตัวนี่จะ พาช้างอาบน้ำนะครับเป็นช้างอาบน้ำนะครับ elephant bathing นะครับแต่ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวนะครับ เลยนานๆจะพามาลงสักทีนะครับ นานๆจะพามาลงสระสักทีนะครับ พอได้ลงสระก็ดีใจใหญ่นะครับ คึกใหญ่คึกใหญ่ สนุกกันใหญ่มันกันใหญ่ มันกันใหญ่ครับมันกันใหญ่ มันกันใหญ่ครับมันกันใหญ่ มีนาก็กลัวน้องหนีนะครับคอยประคองน้องน้องไปไหนไปด้วยนะครับมีนากลัวน้องหนี เป็นช้างที่ตื่นครับที่ตกใจครับมีนาแต่ห่วงน้องด้วยนะครับ เพราะว่าช้างเล็กเขาจะติดกันอย่างนั้นนะครับ ถ้าว่าเลี้ยงด้วยกันจะติดกันนะครับ จะหึงน้องห่วงน้องนะครับกลัวน้องหนีนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางสีไฟแฟมิลี่นะครับแต่วันนี้พาน้องพา มาดูความน่ารักของมีนากับ จิมมี่นะครับเล่นน้ำกันนะครับ อยู่แคมป์เดียวกันกับคุณยายนะครับ เล่นใหญ่เล่นใหญ่สนุกใหญ่นะครับ นั่นตัวเล็กสนุกใหญ่ครับดำหายไปแล้วตัวเล็กสนุกใหญ่สนุกใหญ่ มีนาก็คอยประคองนะครับกลัวน้องหนีนะครับประคองน้องไว้นะครับ ห่วงน้องนะครับมีนา กลัวน้องหนี กลัวน้องหนีกลัวน้องหนีนะครับ นั่นเล่นน้ำใหญ่สนุกใหญ่ ดูจิมมี่คึกใหญ่นะครับตัวเล็กของเรานะครับ มีนาก็ดันน้องไว้นะครับกลัวน้องหนีนะครับ กลัวน้องหนีครับกลัวน้องหนีกลัวน้องหนีกลัวน้องขึ้นจากสระนะครับกันน้องไว้นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ช่องฟังสีไฟแฟมิลี่นะครับแต่ว่าวันนี้ พามาดูเด็กๆเล่นน้ำกันนะครับ มีนาก็คอยวิ่งตามน้องอยู่เรื่อยนะครับกลัวน้องหนีนะครับ มาดูความน่ารักของเด็กๆกันนะครับ จินนี่อายุ4 หรือ 5 ปีนะครับมีนาประมาณ10-11 ปีนะครับ ก็จะมีนาก็จะคอยประคองน้องไว้นะครับคือน้องหนีถ้าน้องวิ่งหนีนะครับ ห่วงน้องนะครับประคองไว้ตลอดเลยนะครับ
นี่มุดหายแล้วครับมีนาบังน้องแล้ว
ประคองไว้นะครับ จิมมี่ก็จะเล่นอย่างเดียวแต่มีนาก็ห่วงนะครับไม่อยากให้น้องหนีวิ่งไปแล้วครับ ความน่ารักของเด็กๆนะครับของช้างนะครับ
มุดหายแล้วครับ
ธรรมดาตามภาษาของเด็กๆนะ เจอน้ำไม่ได้นะครับจะอารมณ์ประมาณนี้นะครับถ้าเจอน้ำ
มีนาต้นน้องแล้วครับ
เข้ามาแล้วก็ฝาก กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องของสีไฟแฟมิลี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับติดตาม